แล้วทำไมเราได้เล่นเป็นบล็อกเกอรี่เนี่ย
เอ้ย
Come on come on
โดน
ปุ้ง <laughs> แค่กระโดดให้ผ่านเว้ยเดี๋ยว มันไล่กันได้ด้วยเหรอวะ ไม่เอาไม่เอาเราจะอยู่ครับ เอาแล้วกดดันกดดัน กดดันมะ คอมเราไหวไหม โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดแม่จอด ค้างไปแล้วครับ
มันปลูกผมเนี่ยมันก็ติดไงนะ
เรียบร้อยกระตุกหนัก
ค้างไปแล้วครับ เรียบร้อยกระตุกหนัก
อ้าว แล้วทำไมเราได้เล่นเป็นบล็อกเกอรี่เนี่ยโอ้ my god แย่แล้ว เผาเลยครับ
แย่แล้ว
ปุ่ม E ขึ้นตั้งนานปะโถเว้ย
เออ
ยิง เอ้ยโดน
อีขึ้นตั้งนานปะโถเว้ย
โดนสิครับ โอ้โห
ยิง
มา
เอ้ย
come on come on
โดน
ปุ้ง ต่อยกันหน่อย
โดนสิครับโอ้โห
อุ้ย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 
มา come on come on ปุ้ง ต่อยกันหน่อย
เฮียโคตรฮา
โอ้ย
เอ้ยโดนเผาดิครับ เฮียโคตรน้อย
โคตรนะ เอ้ยโดนเผาดิครับ
อย่ามายุ่ง อย่ามาจุ้งกระปก
เฮียคนน้อย
โอ้โหนัวจัดนัวจริง
มายุ่ง
คือ
จุ้ง
อันนี้จะมาทดสอบเกมว่าเรา
โอ้โห
<laughs> ไอ้เหี้ย
นัวจัดนัวจริง คืออันนี้จะมาทดสอบเกมว่าเรา
เราคือคลิปเนี้ยผมจะมาแค่ทดสอบว่า แบน
คือคลิปเนี้ยผมจะมาแค่ทดสอบว่า แบน
โอ้นัวจัด อย่ามายุ่งกับผม ไม่นะ
อย่ามายุ่งกับผม
เผาแป๊บ ยิงด้วย
ไม่
คืออธิบายก่อนเดี๋ยว
เอาแบบ
หาที่อธิบายก่อน
ยิงด้วย
คืออย่างนี้ทุกคน คลิปเนี่ยผมจะลอง stream ไปด้วยอัดไปด้วยเว้ย
อธิบายก่อนเดี๋ยว
แต่ว่าอยู่ดีได้เป็นบล็อกเกอรี่เฉยเลย
ทุกคนคลิปเนี่ย
งง
ผมจะลอง stream ไปด้วยอัดไปด้วยเว้ย แต่ว่าอยู่ดีได้เป็นบล็อกเกอรี่เฉยเลย
หาจริง
งง
จริง ใครที่เพิ่งมาดูนะ ก็คือเกมนี้เป็นคือเกม คล้ายๆ Fall Guys แบบ background ของเกมคืองี้บล็อกเกอรี่เนี่ยมัน
เพิ่งมาดูนะก็คือเกมนี้เป็นคือเกม
ไม่เป็นผู้ถูกเลือกในการ
คล้ายๆ Fall Guys
ซื้ออาหารอะไรเงี้ยครับ ดังนั้นบล็อกเกอรี่เลยเกลียดอาหารทุกชิ้นอาหารทุกประเภทนะฮะเลยจับอาหารทุกชนิดมารวมกัน แล้ว ให้ทุกคนเนี่ยแข่งกันเว้ย เพื่อที่จะมา สู้กับบล็อกเกอรี่ในด่านสุดท้าย ซึ่งตามเมื่อกี้เราเป็นบล็อกเกอรี่เว้ย อย่างฮา ก็คือ ตามเมื่อกี้เป็นบล็อกเกอรี่คือมันสุ่มเหรอ น่าจะสุ่มนะ เป็นบล็อกเกอรี่ก็ชิลเลยอะ ไม่ต้องทำอะไร แต่ตอนเนี้ยผมไม่ชิลแล้วเอา26คนทุกคน ไปครับ อึ๊บ เอามาเปลี่ยนทางอีก เอ้ยเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ไงเราโหเอ้ย โอ้ตายเลยเจ้าบล็อกเกอรี่นายมันร้ายนายมันร้าย แต่เมื่อกี้มัวจริงเป็นบล็อกเกอรี่แล้วโคตรนัวอย่างฮา โคตรมันอะ อันนี้คือมาเป็น Survivor นะเมื่อกี้เหมือนเป็น master ผู้คุมเกมอะไรเงี้ยเนี่ยโคตรหนุก ไปครับ อย่ามายุ่งกับผม เรียบร้อย เนี่ยมาคือตามมีแค่ตาแรกใช่ เฮ้ย เฮ้ย มันตลกมากไหมครับมันตลกมากไหม ปวดหัวเลย เนี่ยเห็นบล็อกเกอรี่ป่ะบล็อกเกอรี่ในเกมนี้จะมีแค่คนเดียวนะเราไม่มี skin นี้นะ น่าจะสุ่มมานะครับ ก็คือเนี่ยมันถ้ามันกดปุ่มมันก็จะเป็นกับดัก มันคิวเราทีเดียวตายด้วยนี่อ้าว5วิสุดท้ายแล้วเห็นไหม อีก2คนโอ้โหไม่ทันนะครับ โอ้ยสนุกจริงเมื่อกี้เป็นบล็อกเกอรี่อยากเป็นอีกอะ ทำไงถึงได้เป็นวะสุ่มเหรอ <laughs> ตลกอะ ได้บล็อกเกอรี่แล้ว ด่านต่อไป เยอะ เยอะเพลงมัน beat ดีจังวะ ไปครับ Navigate through obstacles and race to the finish line แปลว่าอะไรครับ แปลกันเองนะจ๊ะ ไปครับ ด่านนี้เอาแค่10คนเท่านั้นเราต้องเข้าเส้นชัยเป็นที่1ไป มะม่วง mango ตาแรกก็เรียบร้อยแล้ว mango เดินผิดประตู ไป ไป yeah ไปครับ นี่ไง โคตรชิล ไม่ ใจเย็นดิเฮ้ย อะไร โอ้โห อะไรวะเฮ้ย ฮึบ ไปทางเดียวกัน ไปด้วยกัน ไปได้ไกล yes slider พอดีเป๊ะ ฮึบ ฮึบ อย่า เอ้ย เกือบที่หนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวผมขออันนี้แล้วกัน เปิด free camera นะฮะ เอาใจช่วยเพื่อนๆ เอาฝั่งนี้ดีกว่า อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไป เป็นไงบ้างทุกคน ทุกคนสู้ครับ ไป <laughs> ไป ไม่มีไอ้น้ำแล้ว บล็อกลี่อยู่ตรงนี้ พูดถึงเกมนี้ใช้ได้ โอ้โห 10 คนแป๊บเดียวเท่านั้นนะ โอ้โห เมืองมันสูงจริงว่ะ อันนี้คือเหลือ 10 คนสุดท้าย พร้อมกับบล็อกเกอรี่ 1 หัวนะ ถ้าเข้าใจไม่ผิด คือตอนนี้มันจึงเป็นเกมแบบ Early Access นะ แบบให้เราทดลองเล่นฟรีอะครับ ด่านมันก็เลยยังมีน้อยอยู่ แต่ก็ มันก็มีนะ มันก็สนุกนะ มา แต่ อันนี้คือ เราต้องกระโดดใช่ไหม โอเค ฮึบ เอ้ย ยังอยู่ ยังอยู่ อย่าพึ่งครับ เราแค่กระโดด ฮึบ แค่กระโดดให้ผ่านเว้ย เดี๋ยว มันไล่กันได้ด้วยเหรอวะ เอาเวนเอ้ย มันมาแล้วอะฝั่งนั้นอะ ไม่เอา ไม่เอา เราจะอยู่ครับ เราจะไม่ยอมตาย จนกว่าจะมีใครพลาดครับ ยังครับ หรือจะตีคนอื่นดีไหมเอาดีวะ ไปปวดไหมแต่คนปวดตาย ไปแล้วเหลืออีก3คน เฮ้ยเหมือนเร็วนะ ยังครับ ยังอยู่ ยังอยู่ เอ้ย เดี๋ยว2แล้วนะเอ้ย เอาบัส มันเร็วขึ้นนะเร็วขึ้นจริง เหมือนต้องกดเร็วขึ้นนะ เราจะไม่ปวดคนอื่นใช่ไหมเอาให้รอดนะ โอเค โอเค 1 2 3 เอ้ย จบ ครับ เดี๋ยวผมชาแล้วขึ้นเอาไงทุกคนที่บ้านครับ เราเอาไงดี เอาไปดีไหม ผมจะไปแล้วนะ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อุ้ย เกือบไปแล้ว อุ้ย อุ้ย เอาแล้ว กดดัน กดดัน กดดันมะ กดดันวะ กดดันวะ เอ้ย กดดัน อ้า
ไม่น่าจริง คืออยู่เฉยๆก็ชนะไปแล้วแม่ง หงุดหงิดเลย ผมจะวิ่งไปทำไมวะ หมุนเล่นต่อไม่ไหวแล้วจริงหงุดหงิดตัวเอง โอ้เป็นเครียดเลยวะ ผมจะวิ่งไปทำไมที่สองเลยไม่ที่หนึ่งอยู่แล้ว วันนี้พอแค่นี้นะทุกคน แมตช์แรกและแมตช์เดียวพอแล้ว หัวร้อนขอไว้พักสมองก่อน แต่คลิปนี้ถือเป็นคลิปทดสอบไม่เป็นไรนะก็อย่าลืมกด subscribe กด ไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาตรงนี้ไปไว้ต้นคลิปเลย โอเค เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ ไม่คิดว่าจะอัดเลยเนี่ย เข้ามาเล่นเฉยๆ <laughs>